หางดงหมูกระทะบริการท่านด้วยบุฟเฟ่ต์หมูกระทะที่แสนอร่อย ด้วยน้ำซุปที่นุ่มละมุน น้ำจิ้มที่
วันที่ 14 พฤศจิกายน 2567 เวลา 11 นาฬิกา นายนุรักษ์ มาประณีต องคมนตรีในฐานะกรรมการโครงการกองทุนการศึกษาลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมโรงเรียนในโครงการกองทุนการศึกษา และพบปะพูดคุยกับคณะผู้บริหารคณะครูตัวแทนคณะกรรมการสถานศึกษา และผู้นำชุมชน พร้อมทั้งรับฟังการบริหารจัดการเรียนการสอนของโรงเรียนจุดแรกที่โรงเรียนปงรัชดาภิเษก อำเภอปง โดยมีนายรัฐพล นราดิศร ผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยา หัวหน้าส่วนราชการ ผู้อำนวยการโรงเรียนปงรัชดาภิเษก คณะครูและบุคลากรให้การต้อนรับและรายงานผลการดำเนินงานตามโครงการ โรงเรียนปงรัชดาภิเษกได้เข้ารับการคัดเลือกเป็นโรงเรียนในโครงการกองทุนการศึกษารุ่นที่ 4 เพื่อรับการพัฒนาตามแนวพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวตั้งแต่วันที่ 26 กุมภาพันธ์ 2558 มีนักเรียนที่ได้รับทุนจำนวน 4 รายประกอบด้วย นายกฤษดา ธนชัยพงษ์พันธ์ การศึกษาระดับปริญญาตรีสาขาเทคนิคการแพทย์คณะสหเวชศาสตร์มหาวิทยาลัยพะเยาทำงานที่คลินิกชุมชนอบอุ่นตาบลแม่สอด อำเภอแม่สอด จังหวัดตาก นายจิรวัฒน์ ฟ้าแลบ การศึกษาปริญญาตรีสาขาฟิสิกส์คณะครุศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ทำงานเป็นข้าราชการครูโรงเรียนบ้านแม่ออกผารูอำเภอท่าสองยางจังหวัดตาก นางสาววรังคณาทากาศ การศึกษาปริญญาตรีสาขาอาชีวอนามัยและความปลอดภัยมหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวงปริญญาโทสาขาอาชีวอนามัยและความปลอดภัยคณะสาธารณสุขศาสตร์มหาวิทยาลัยบูรพากำลังศึกษาต่อทำงานบริษัทมิตซูบิชิอิเล็กทริกไทยออโต้พาร์ทจำกัดจังหวัดระยอง และเด็กหญิงณัฐนิชาดวงทิพย์กำลังศึกษาระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3/1 โรงเรียนปงรัชดาภิเษกผลการเรียนเฉลี่ยภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2567 คะแนนเฉลี่ย 4.00 จากนั้นเวลา 13 นาฬิกาองคมนตรีและคณะได้ทางไปยังโรงเรียนบ้านสันติสุขอำเภอปงและโรงเรียนบ้านสระอำเภอเชียงม่วนติดตามผลการดำเนินการโรงเรียนกองทุน โดยมีคณะครูและนักเรียนของโรงเรียนทั้งสองแห่งให้การต้อนรับและรายงานผลการดำเนินงานตามโครงการ สำหรับโครงการกองทุนการศึกษาเป็นโครงการที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมีพระราชดำริให้ประธานองคมนตรีและคณะองคมนตรีดำเนินงานเพื่อพัฒนาการศึกษาและคุณธรรมจริยธรรมให้แก่เด็กนักเรียน โดยได้พระราชทานเงินส่วนพระองค์เพื่อนำไปช่วยเหลือสถานศึกษาโดยสนับสนุนเด็กนักเรียนที่ยากจนแต่มีความประพฤติดีให้ได้รับทุนพระราชทานได้มีโอกาสทางการศึกษาจนประกอบอาชีพได้และสร้างความพอร้อมด้านกายภาพให้แก่โรงเรียนสร้างจิตสำนึกให้ครูรักนักเรียนให้นักเรียนรักครูพร้อมทั้งพระราชทานชื่อโครงการนี้ว่าโครงการกองทุนการศึกษา สินชัย พัชรธนาพร เรียบเรียงวริศราทินนา รายงาน